ก็จะแซวน้องๆไงอยากให้น้องๆเป็นดาราไงโอ้ ก็ โอเคครับอ่าอุทยานบ้านสวนครับวันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตานิดนึง อ่าข้างหลังเมื่อกี้อาจจะเป็นทางรถวิ่งเนาะเพราะว่าบ้านผมคงไม่มีทางรถวิ่งแน่นอนนะฮะ วันนี้ครับมาเป็น อ่าคลิปแรกของอุทยาน บ้านสวนที่บอกว่า อุทยาน บ้านสวนออนทัวร์อ่า ออนทัวร์วันนี้ออนทัวร์มาที่ พี่สาวคนสวยซึ่ง เคยอบรมอของต้นกล้าอาชีพด้วยกัน ซึ่งมีแนวทางในการทำเกษตรผสมผสานเหมือนเหมือนกันด้วยซ้ำ บางอย่างก็แลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมาพืชบางอย่างเนาะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสเข้ามาที่บ้านพี่สาวกันเลยปกติผมก็เข้ามาบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าผมจะมาเกี่ยวหญ้าบ้างมาทักทายมาพูดคุยกันปกตินี่แหละ วันนี้ก็เลยถือโอกาสงั้นออนทัวร์แล้วกันอ่าจะได้รู้ว่า ผมรู้จักใครบ้าง เพื่อนๆที่ทำเกษตรมีอีกเยอะขนาดไหนที่ผมรู้จักหลากหลายพื้นที่หลากหลายจังหวัดหลากหลายอำเภอเนาะวันนี้เราเข้าไปข้างในบ้านก่อนแล้วกันอ่าแค่ทาง <coughs> ทางไม่ได้ทาง <laughs> แค่ทางเข้าบ้านพี่เขาก็เห็นไหมตรงนี้มันก็เป็นเอ่อ ที่สำหรับขายผักอ่าติดถนนเลยติดถนน ตรงนี้แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นโซนของผัก ของผักของพืชหลายๆอย่างอ่าที่เป็นเกี่ยวกับเกษตรซึ่งตรงนี้ผมจะยังไม่ไม่ไปเจอพี่สาว <laughs> พาอ้อมวนดูนี่ดูนู่นก่อนแล้วค่อยไปเจอเพราะว่าได้ยินเสียงตีอะไรป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก น่าจะกำลังทำอะไรอยู่ ก็คร่าวๆเห็นไหม เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยน้องๆตามกันมาเป็นขบวนเลยเนี่ยเขาอยากทำเกษตรไง <laughs> น้องๆอยากทำเกษตร ก็เนี่ยเนี่ยเป็นทางเข้ามาแล้วก็ เอาโซนฝั่งนี้ก่อนก็ได้นี่นี่คร่าวๆเห็นไหม แกก็ทำหลากหลายมีมะนาว ซึ่งอันนี้จะพาดูคร่าวๆเนาะครับจะดูคร่าวๆโดยรวมก่อนว่าสิ่งที่เพราะว่า พี่สาวทำเองคนเดียว ซึ่งก็ก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งช่วยอยู่ ที่ได้น้องสาวรับงานทำงานราชการเนาะก็มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์บ้างแต่อย่างพี่เขาก็ดูแลตรงนี้เป็นผู้หญิง แต่ยังทำ มีใจรักเกษตร ข่าเหลืองใช่ไหมข่าเหลืองเหมือนบ้านผมเลย
<laughs>
อ่าพันบางส่วนก็เคยแบ่งปันกันมา ส่วนข่าเหลืองกล้วยทางนี้ ก็เอาเป็น เดินเข้าป่าไหมหรือเดินทางดี เลือกก่อน เดินเราเกษตรเอ้า
เอาไป
เราเกษตรต้องเข้าป่าอยู่แล้วอ่า
เอาไป
ว่าจะทำทำตัวสบายไม่ได้ไง เกษตรต้องเหนื่อยต้องลำบาก คงไม่มีแตนเหมือนบ้านผมเนาะ <laughs> คงไม่มีแตนให้วิ่งเหมือนบ้านผมนะ แหมพี่เขาเปลี่ยนไปเยอะเพราะเมื่อก่อนผมมาจะยังไม่ได้ปลูกเยอะขนาดนี้ ตามหลักอ่ะผมมาที่ไหนผมต้องได้หญ้ากลับบ้าน ทีนี้ผมก็ต้องเกี่ยวหญ้าเหมือนเดิม
อย่าเยอะด้วยใช่ไหม
หญ้าเยอะด้วย สระน้ำสำรอง สำรองน้ำแล้วก็ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งก็คือส่วนหนึ่งนะที่ผมว่าคือ ปุ๋ยพืชสดหญ้าเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่จะเลี้ยงวัวด้วยแต่ทีนี้ หลายอย่างเหนื่อยไม่ไหวก็เลยขายวัวออกก็ หญ้าก็ยังคงเยอะอยู่ก็เลยเป็นผลดีต่อผมไง ผมก็เลยได้มาบ่อยมาเกี่ยวหญ้าไง นี่เห็นไหมขนาด ผักสวนครัวหลังบ้านในโซนหลังบ้านก็นี่มีน้องๆ หยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาเรามาเป็นวันอาทิตย์ก็อยากดูงานด้วยข้างๆบ้านอยากพี่ก็ทำอะไรอ่ะนี่ทำเกษตรดีตรงนี้แหละเห็นไหม สอนน้องได้ด้วยไง หลังครัว ฝั่งนี้อีก โอ้ฝั่งนี้เยอะเลย เพราะว่าเมื่อก่อนผมมาจะมีแต่หญ้าไงตรงนี้ มาทีนี้เราผมไปเกี่ยวหญ้าที่ไหนนี่ ที่ทำบาปผมแล้วนี่ นี่คือ พื้นที่ที่พี่สาวอยู่ก็คืออยู่ในเขตเมืองเลยนะครับ เกือบใจกลางเมืองบุรีรัมย์อยู่ใกล้ๆแถวสนามบอล
อืม
ถัดไปนิดนึงก็เป็นอนุสาวรีย์เนี่ยอยู่ใกล้ๆสุดท้ายคือพื้นที่เกษตรแล้วอยู่ในใจกลางเมืองท่านคิดดูว่าถ้าเราวางแผนเป็นคิดเป็นอยู่ดีกินดีไม่พอ พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับกลุ่มคนข้างๆเพราะว่ารอบข้างมีแต่ผู้คน นะอยู่ในเขตเมืองไงไม่ใช่ผมผมอยู่บ้านนอกบ้านนาข้างๆมีแต่ป่าไม้ <laughs> ผมก็เลย หาแต่แนวปลาไปตามแนวของผมนั่นแหละ มามาเดินทางนี้หน่อยแล้วเรื่องดูฝั่งนู้นอีกนะ นี่ จากจากที่ปลูกหญ้าให้วัว ก็กลายมาเป็นปลูกให้คนแล้ว มีแซมด้วยมะละกอบ้าง
เออลงมะละกอด้วยฮะ
มะละกอเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ฮะ
จะมั่มเลย นี่ลูกอะไรลูกอะไรจะมั่มเนี่ยมามาเดินทั้งสองคนเลยมาเร็ว
มามาข้างหน้าเลยมา
นะนะนะกลัว
ไปข้างหน้าเลย
มาเดินทั้งสองคนเลยเอาพาน้าเดินดีกว่าตรงไหนบ้างเอ้ามีตรงไหนบ้างเอาเลย นี่ตรงไหนครับ อนาคตของชาติ ตามรอยพ่อหลวง เรียนรู้เกษตรแล้ว
เดินดูอะ
น้องๆเรียนรู้เกษตรแล้ว
มีหมวกมีอะไรหรอก
อ๋อไม่เด็กเขายังไม่รู้จักร้อนหรอก ไม่เราแก่แล้วไงเลยร้อน คือเรายังไม่ได้เจาะว่ามีอะไรมากมายเห็นว่าให้ดูโดยรวมๆก่อนนี่ก็เตรียมพื้นที่เพิ่มเติมแล้ว ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นหญ้าอยู่ก็คือค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไปตามกำลังที่เหมือนเหมือนที่ผมพูดเลย ผมอยู่บ้านก็คือพี่ก็ทำสไตล์เดียวกัน ทำตามกำลังของตัวเองไปเรื่อยๆเพราะของเรานี้ไม่มีวันจางหายไม่ใช่ว่าไม่ทำวันนี้ อีกสี่ห้าวันจะหายไปไหนไม่เราก็ทำไปของพี่ทำไปเรื่อยๆคล้ายๆกันนั่นถึงบอกว่าไอเดียเทคนิคการคิดต่างๆจะคล้ายๆกันแล้วก็เราจึงร่วมทีมกันที่จะนำเสนองานเหล่านี้ออกมา อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีก
มีสวนหลายสวน
เอาสวนหลายสวน กลัวนะนี่นะกลัวนะนี่ กลัวไหม
ไปไปไป
น่ากลัว
นำก่อนเลยพี่นำก่อนเลย
นำก่อนเลยเอ้าโอ้ย นะขี่คอดีกว่าเฮ้ยน่ากลัวนะ ตรงนี้ก็ต้องรอดูการเปลี่ยนแปลงต่อไปเพราะว่าทุกอย่างก็ อยู่ในแผนที่ค่อยๆสร้างเข้ามาแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนแนวเกษตรเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเดี๋ยวตรงนี้อันนี้ก็เป็นสระอีกลูกหนึ่งแต่ว่ารกเกินไปเราเข้าไปยาก เป็นสระใหญ่อีกลูกหนึ่งสำรองน้ำนะอย่างน้อยมีสองสระแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราอ้อมตรงนี้ไปไปดูฝั่งล่างที่ก็พี่กำลังเริ่มปลูกหลายๆอย่าง นะ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวเริ่มเปลี่ยนไปเยอะแล้ว เมื่อเดือนก่อนเนี่ยมายังไม่ค่อยเห็นเพิ่งเห็นว่ามันแซมๆเริ่มเยอะขึ้นนะ นี่กองเชียร์เรา กองเชียร์เราไหน ไม่ใส่หมวกใส่เมือกเลยนะกองเชียร์เราเนี่ย ร้อนไหม เห็นไหม เด็กๆบอกไม่เกษตรตัวจริงมันต้องไม่ไม่ไว้ก่อน ไม่เหลือผมจะเดินกลับแล้ว <laughs> ห้ามผมทำไม ในดงหญ้าก็ยังแซมไม่แล้ว นี่ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งข้าว แล้วก็เห็นไหมหลังคานั้นคือมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ข้างๆหมู่บ้านเขตเมือง ซ้ายมือไปฝั่งนี้ก็จะเป็นสนาม บอล บุรีรัมย์อ่าช้างอินเตอร์เนชั่นแนล ถามว่าอยู่ใจกลางอะไรครับ ใจกลางความเจริญเลยใช่ไหมตรงนี้เขตนี้นั่นแหละไปก็คือถ้าเราจะทำให้เกษตร บูม ในกลางเมืองให้ได้ คิดเหมือนผมไหม มาตรงนี้นิดนึง นี่เห็นไหม กล้วยเดี๋ยวไปเป็นแถวเลย ยังแซมนี่ นี่ครับ ผมเอามาฝากพี่สาวเอง
อืม
บอกหาบัวแดงให้หน่อย มาลงไว้เมื่อปีที่แล้ว ลงไว้หน้าบ้านแต่ว่าทางนู้นน้ำแห้งแกก็ลงมาลงไว้ตรงนี้ มันแซมไหมหลายอย่างเริ่มแซมไว้ในกอหญ้าไว้แล้ว เมื่อต้นเหล่านี้ค่อยโตมาหญ้าเขาก็จะ ไปไม่ได้ของเขาเองแต่ที่จริงไปได้ก็ดีแหละผมจะได้มาเกี่ยวบ่อยๆแต่มาหาพี่ไง
<laughs>
เออวัวผมก็จะไม่ได้ไม่ต้องอดแต่ ผมเห็นแล้วจะมาเกี่ยวหญ้า มันมีผึ้งเหมือนบ้านผมเองเหมือนวิชาบ้านสวนแล้วเดี๋ยวดูใกล้ๆดิ คนมันสมบูรณ์ไปที่ไหนก็เจอแต่เรื่องสมบูรณ์ เกี่ยวกับผึ้งไหมนี่ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
สมบูรณ์ผึ้งก็อยู่เออ โอเคครับก็พอสังเขปแล้วเดี๋ยวเรา เข้าไปในบริเวณบ้าน ว่าแกเรียกเราแล้วทักเราแล้วแต่ยิงมากเมื่อกี้ ว่าแกกำลังทำอะไรเห็นตีโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะกันอยู่ มาถึงแล้วง่ายพี่สาว ตรึงตรึงตรึงครับพี่สาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เออเอาเนาะ เดี๋ยวผมช่วยก่อนเนาะ
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยช่วยนิดเดียวครับ นี่ก็ โอเคครับ
อันนี้จะทำโรงไก่
เดี๋ยว ลงไก่เดี๋ยวขอตัวพี่สาวก่อนนิดนึง มาทางไหนทางไหนพอเห็นชัดหน่อยย้อนแสงไหม
ได้อยู่อย่างงี้ก็ได้
เอ๊ะตรงตรงนี้แหละ
ทางไหนดี
อืม
อ๋อ
อ้าว
เอา
โอเคอันนี้ก็เป็น พี่สาวครับที่รู้จักการที่เคยอบรม
เออ
ต้นกล้าอาชีพอ่าแล้วก็มีแนวทางที่
ต้นกล้าด้วยกัน
คล้ายๆกันอย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่แรกแล้วเราทำแนวคล้ายๆกันแล้วก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมีโอกาสก็แวะเข้ามาอย่างเงี้ยมาเล่นมาเยี่ยมมาเกี่ยวหญ้าปกติของผมนั่นแหละเกี่ยวหญ้า <laughs> อ่าวันนี้ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวให้พี่นิดหนึ่งเนาะคุยว่า พี่อยากทำแนวนี้เพราะอะไรทำไมพี่ถึงอยากทำแล้วก็
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ย
เพราะใจมันรักนะพี่
นี่ ใจมันรักอ่ะ
ใจมันรัก
โอ้ยผมจะกัดแล้วต้นอะไรเนี่ย ใจมันรักแค่นี้ใช่ไหม
เอาใจมันรักเออ
ใจมันรัก
ก็แค่นี้เองเหตุผลง่ายๆคนเราจะทำอะถ้าใจรักสักอย่างก็
ใช่ ใจมันรักเออใช่
ไปได้สวยครับเห็นไหม
ใจมันรักมากเลยชอบ
อืมก็ครับนี่แหละ
อ๋อแล้วทำมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปี
อ่าห้าปีโอ้โห
โอ้ห้าปีก็พอได้นะ
ห้าปีเนี่ยแต่ได้ทีละนิดนะได้วันละสี่ห้าต้น
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็เรื่อยๆ
ปลูกกล้วยวันละสี่ห้าต้นเพราะว่าไม่ได้จ้างเขาเลยทำด้วยตัวเอง
ครับก็ ครับตามมา ใช่ครับ ครับอ่าก็เป็นแนว
อืมทำด้วย
ใช่
เกษตรผสมผสานเหมือนเหมือนกันครับผมอย่างน้อยเราก็ยึดหลักของพ่อหลวงเรา
ใช่ ใช่
อ่าที่สอนคือเราปฏิบัติอย่างอื่นอาจจะไม่ได้ร้อยแต่อย่างน้อยพ่อก็สอนให้เราดำรงชีวิตอยู่อย่าง
อืม ใช่
พอเพียงอยู่ได้ พอมีพอกินไม่ต้องไปเดือดร้อนกับใครอ่าอย่างน้อยพอทำได้ถึงจุดหนึ่งเอาเหมือนผมสำเร็จจุดหนึ่งผมก็เชื่อมาถึงพี่สาว
อืม
อ่าอย่างน้อยแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นได้เห็นว่าเออเนี่ย อุทยานบ้านสวนก็มีกลุ่มคนหลายๆกลุ่มที่เขารู้จักแล้วทำมาแนวเดียวกัน ช่วยกันสร้างสรรค์ออกมาแล้วก็เป็นตัวจุดประกายเนาะเป็นจุดประกายให้น้องๆรุ่นหลังเด็กๆอะไรอย่างเมื่อกี้นะน้องๆ
ใช่ใช่
เอฟ ซี ทั้งนั้นพาวิ่งในสวนกันที่รงตุงนั่ง
พาเที่ยวสวน
<laughs> มาจากสวน
เอาพี่แล้วในส่วนของ ของบางอย่างที่อยู่ในสวนเนาะผลผลิตที่ขายยังไงนอกนอกจากไอ้หน้าร้านตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อพี่ก็ส่งบางส่วนพี่ก็ส่งในเมืองบ้างลูกค้าเขามารับซื้อมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อแต่แต่ว่ายังยังไม่ต่อเนื่องเนาะเพราะว่ายังไม่ไม่ไม่สามารถทำได้เต็มพื้นที่
แต่ ใช่ ใช่มันทำคนเดียวเนาะมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามีบางส่วนก็ขายตรงนี้แล้วก็
ครับอ่าก็
ไปส่งที่ตามตลาด
ส่วนมากจะเป็นอะไรฮะที่ที่ที่ขายที่นี่
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยค่ะ
กล้วย
กล้วยกับผัก
กล้วย
ผักกาดดองด้วย
ผักกาดดอง
อ่า
แต่แต่ผักกาดดองตอนวันนี้ยังไม่ได้ทำเพราะว่าจะทำเดือนละสองครั้งเพราะว่ามันจะมีร้านอาหารก็สั่งกับโรงพยาบาลโรงครัวโรงพยาบาลบุรีรัมย์เนี่ยแหละค่ะเขาสั่ง
อืม
อ๋ออันนี้อันนี้คือในส่วนที่เราเรารับมาเนาะเรารับมาเราสามารถมาแปรรูป
ใช่ ใช่ อันนั้นคือเราเป็นเสริม
อ่าเป็นงานเสริมเข้ามาอีกด้วย
ใช่เออใช่อันนั้นคืออาชีพหลักแต่นานแล้วตั้งแต่สมัยแม่สอน
เห็นไหม หลากหลาย อ๋อ เมื่อเมื่อก่อนหลักตอนนี้ก็ยังหลักสักพักคงจะเป็นรองแน่นอนเพราะผมดูอยาก
<laughs> ใช่ <laughs>
โดยรวมแล้วนะโดยรวมแล้วคงจะเดี๋ยวสักพักอัน่นี้คงจะเป็นอาชีพรองแล้ว
อ่ะ ใช ใช่ อันนี้อันนี้อาจจะเป็นหลักก็ได้พวกกล้วยพวกอะไรเงี้ยเนาะ
ต่อไปคือสิ่งที่เราผลิตเองได้จะเป็นหลักแล้วอ่า
จะเยอะ ปีหน้าใช่ปีหน้าจะเยอะ
ปีหน้าจะเยอะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็
ครับก็
ใกล้แล้ว <laughs> เต็มที่ <laughs> เต็มที่แล้ว
ตอนนี้ใกล้แล้วเต็มที่แล้วลุยแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเอาให้ให้ให้ทางคุณพี่เนาะชื่อพี่หมาย
ค่ะค่ะ
อ่าบอกถึงอ่าที่อยู่ของที่นี่เนาะ
อืม อืม
หมู่บ้านนี้ก็ตั้งอยู่ที่ สามสิบห้าหมู่สิบแปดบ้านทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วตัวหมู่บ้านเนี่ยเขาเรียกอะไรพี่โคกวัดอ๋อเนาะ
หมู่ เขาวัดเขาแยกไปอีกโซนหนึ่งค่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้โซนของพี่มันเป็นหมู่สิบแปดนะคะ
อีกโซน อ่า
ของบ้านทรัพย์สมบูรณ์
บ้านทรัพย์
บ้านทรัพย์สมบูรณ์
ตำบลค่ะตำบลอิสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
สมบูรณ์ อุทยานออนทัวร์ครับวันนี้มีโอกาสมา มาทัวร์ที่บ้านของพี่สาวอ่าซึ่งเราทำคล้ายๆกันอยู่แล้วอย่างน้อยก็เพื่อนๆที่ตามผมอยู่ติดตามผมอยู่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งซึ่งผมอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่สาวอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์เลย
ตัวอำเภอเมืองบุรีรัมย์เลย
บุรีรัมย์
คนละคนละจังหวัดเลยแต่ว่า
<laughs> ใกล้ <laughs>
เพราะใจรัก
ใช่เพราะใจรัก
ที่บอกว่าก็ใจมันรักเออเอาก็ผมก็ใจรักไงก็เลย
อ๋อ ใจรักเหรอ
ดึงมาหากันนะประมาณนี้นะครับความ
ใช่ เนาะ
สนุกสนานแล้วก็ความพอเพียงที่เราเป็นในรูปแบบของเราเองของผมเองของพี่เองก็เป็นกันอย่างนี้แหละครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับผมอ่าที่อาจจะได้ชมก็
อ่า ยังไงก็มาเที่ยวชมสวน
บุกถึงบุกถึงบุรีรัมย์แล้วนะ
ที่โควัดด้วยนะคะบ้านทรัพย์สมบูรณ์ด้วยนะคะ <laughs> ฝากฝากด้วยค่ะมีมีกล้วยเยอะค่ะ
อ่า
<laughs> อีกปีหนึ่งค่ะอีกปีหนึ่ง
มีช่วยเยอะ ปีหนึ่งนี่คือเต็มสวนอ่ะ
<laughs> ค่ะ อีกปีหนึ่งผล
คือใครเข้ามาก็คือไม่ต้องซื้ออ่ะ
ใช่เพราะว่า
หึ
เอาเอาพูดผิด
เออเออ
หลอกล่อไงหลอกล่อก่อนให้เขาแอบ
ได้ได้
อะไร
ดีใจแอบดีใจ
ได้ไม่ยาก
ก็ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่สาวนะพี่หมาย
ค่ะค่ะ
ที่แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ส่วนของผมก็อุทยาน บ้านสวนออนทัวร์
อือฮึ
ก็จะมีทัวร์ไปทั่วราชอาณาจักรของ เกษตรเรานี่แหละพาทัวร์เลยต่อไปเนี่ยอ่าก็จะเป็น ของที่บ้านบ้างอ่าแล้วก็ออกทัวร์กันบ้างอ่าเพราะว่ากลุ่มคนที่ทำในนี้ในกลุ่มของผมค่อนข้างเยอะ ก็จะพาทัวร์ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเก็บความสนุกสนานความแปลกใหม่เกี่ยวกับเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียง แนวทางของพ่อ ในรูปแบบของ อุทยานบ้านสวนออนทัวร์ครับผมสวัสดีครับ ครับก็เป็นเหมือนธรรมเนียมเนาะ <laughs> ผมไปไหนมาไหนก็ได้ของฝากเป็นหญ้าซะส่วนมาก ก็เป็นเหมือนธรรมเนียมก็เป็นเรื่องปกติครับมาชิวๆอยู่แล้วสำหรับเด็กเลี้ยงวัวอ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวผม ต้องขอตัวกลับแล้วทั้งลาเดี๋ยวพี่เขาก่อนด้วยเนาะอ่าพี่ไม้ผมกลับแล้วครับ
ค่ะ
ครับผมกลับแล้วครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ วันหลังมา
โอเค
<chuckles>
เยี่ยมเยียนอีกนะ
เดี๋ยวโอกาสหน้า
ครับผม
โอกาสหน้ามาหาย่าใหม่
ค่ะ ค่ะ <laughs> ได้
<laughs>
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับเอ้ย